ตลาดสูงเนินนะครับ วันนี้มีตู้กาแฟหยอดเหรียญ
ครับถ้าหยอดแล้วไม่ได้กิน
มาให้ชิมฟรีนะครับ
หยอดแล้วไม่ได้แต่น้ำเปล่า หยอดแล้วไม่มีอะไรคืนเงินทั้งหมดเลยนะครับ ครับ ครับถูกต้องเลยครับ
สูงเนิน
ครับ
เจมอยลองกาแฟครับลองกาแฟลองกาแฟ วันนี้ให้ชิมฟรีครับ แค่แค่แถวนะครับ
ให้มันลองคิดก่อนครับ
<laughs> ไม่ใช่กินฟรีทั้งวัน
ให้ลองคิดนิดนึง
ต่อแถวนะครับ แค่แถวแค่แถวหลังแถวก็ต้องจ่ายเงิน
โอเคยกขึ้นนิดนึงครับ เออ เดี๋ยวเขาแยกผิดก่อนเขียนไม่เป็น
ของใหม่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  ของใหม่ของใหม่ของใหม่นะครับ ลอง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 
ครับต้องดึง
ลองครับของใหม่ครับ
เหมียวเหมียวล็อกไม่ไม่ไม่ต้องเปิดตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เออ
ไม่ต้องเปิดใช่ไหม อ่าสินค้าใหม่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ
กาแฟกาแฟ มาจากไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวดึงนะครับ นี่ดึง
ค่ะ
มาจากไหนกันเอ่ย
อยู่สูงเนินนี่แหละค่ะ
ตู้จอดเหรียญ
สีชมพูสีชมพู
อยู่สูงเนินนะครับ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
สูงเนินบ้านฉันครับ วันนี้เรามาดูกาแฟ
อ๋อยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์ใหม่กาแฟหยอดเหรียญนะครับ วันนี้เขาให้เราชิมฟรีมีอะไรมั่ง
พี่ทำได้เลย
มีเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดตู้เดี๋ยวหยอดเหรียญเดี๋ยวหยอดเหรียญหยอดตรงนี้ใช่ไหมมีเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่โกโก้เราเอาบท
เอาขอบคุณ
อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับกาแฟครับ
เขาโฆษณาให้แล้ว
กับเพจสูงเนินบ้านฉันครับ อยู่ที่ตลาดสูงเนินครับ
ขอบคุณเลย
จ่าตุ๋ย <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อันนี้เลย
ยกขึ้นหน่อยนึงนะครับ ดูหยอดเหรียญนะครับหยอดเหรียญแม่ค้าให้ความสนใจมากเลยนะครับสิบบาทครับ กาแฟแก้วละสิบบาท ตลาดเช้าสูงเนินครับ
เดี๋ยวใส่ตังออกมาใหม่แจกเขาโฆษณาแล้ว
เราชิมเราชิมกันเราชิมกัน
แจกไปเลยร้อยห้าสิบแก้วกลัวอะไร
อ๋อ เป็นไงรสชาติ เป็นไงคะ
รสชาติเป็นไงเขาถามอร่อยไหมครับ อร่อยมากครับ
เอออันนี้เป็นอะไรคะเอสเปรสโซ่หรือคาปูชิโน่
อันนี้คาปูชิโน่ครับ อร่อยกลมกล่อมนะครับอร่อยกลมกล่อมเจ๊แป๋วชิมยัง
ชิมแล้วโกโก้
เป็นไงฮะรสชาติอร่อยเนาะเพจสูงเนินบ้านฉันครับ
อร่อย
วันนี้เราให้ดูบรรยากาศของใหม่ๆเนาะตู้กาแฟครับตู้กาแฟ
อ่ายกขึ้นยกขึ้น
จ่าตุ๋ยจ่าตุ๋ย
จากถึงครับ
จ่าตุ๋ยอยู่บริเวณหน้าร้านรองเท้านะครับ แก้วละสิบบาทโอ้โหคนให้ความสนใจเยอะเลย
พี่ครับพี่
คนเยอะนะครับ
มันต้องหยอดเหรียญ
ไหนกาแฟดมกาแฟสิ
ดมดูเป็นไงหอมไหม
ไม่ต้องควัก
หอมไหม
เขาแจกให้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถามคนชิม วันวันแห่งความรักใช่ไหมแจกฟรีกี่แก้ววันนี้แจกฟรีกี่แก้ว
วันแห่งความรักรักทุกคนเลยวันนี้
นี่ หลายร้อยแล้วนะเนี่ย
หลายร้อยแล้วใช่ไหมพี่อะไรเนี่ย
ชื่อเหมียว เหมียวเหมือนกัน
พี่เหมียวเหมือนกันโอ้พี่เหมียวมาแจกกาแฟวันแห่งความรักร้อยแก้วนะครับ หลังจากร้อยแก้วก็ต้องก็ต้องซื้อเนาะ <laughs> สิบวันแห่งความรักนะครับเขาแจกกาแฟร้อยแก้ว